วันนี้รีวิวไมโครโฟนคอนเดนเซอร์รูปแบบ cardioid สามารถรองรับการเชื่อมต่อผ่านโน้ตบุ๊ก PC ผ่านเครื่อง Mac อะไรทำงานได้หมดเลยครับ รูปแบบการเชื่อมต่อเนี่ยเป็นพอร์ต USB Type A USB Type C มี 2 พอร์ตในสายเส้นเดียวกัน อันนี้ถือว่าไม่เหมือนใคร ไหนๆเป็นรูปแบบ USB Type C ผมก็อยากลองต่อกับมือถือสมาร์ทโฟนสักนิดนึงละกัน ว่ามันใช้งานร่วมกันได้หรือเปล่า จากการที่ได้ทดลองทดสอบครับ สามารถเชื่อมต่อกับมือถือ Type C ได้ด้วย โอเค นี่ถือเป็น key feature หลักๆ ที่ไม่เหมือนใครครับ เป็นไมโครโฟนที่รองรับทุกๆ OS ไม่ว่าจะเป็น Windows ผ่าน Mac OS หรือแม้แต่ระบบ Android จริงๆ iPad ตัว Pro ที่เป็น USB Type C เนี่ย ก็สามารถใช้งานร่วมกันได้ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับไมโครโฟนยี่ห้อนี้กันครับ มีชื่อว่า MAONO เห็นยี่ห้อนี้ครั้งแรกผมอ่านว่า MAONO แต่ว่าจริงๆ
จริงๆผมเห็นยี่ห้อนี้ครั้งแรกผมอ่านว่าเมา
แล้วในประเทศไทยเนี่ยเขามีคำอ่านว่า MAONO ตรงตัวแบบนี้เลย กับชื่อรุ่นว่า DM30 ครับ ราคาจะจำหน่ายอยู่ที่ 1,780 บาท เดี๋ยวเรามาดูเรื่องหลักๆ กันว่าทำอะไรได้บ้าง บางสิ่งบางอย่างไม่เหมือนคนอื่นเลยครับ ในราคาเท่านี้ผมมองได้ว่าเป็นสิ่งที่จับต้องง่าย ใช้งานได้หลากหลาย โอเคในต่างประเทศครับเขามีขายเป็นสีชมพูสีม่วงสีขาวแล้วก็สีดำตามตัวกล่องแบบนี้
ในต่างประเทศครับเขามีขายเป็นสีชมพูสีม่วงสีขาวแล้วก็สีดำตามตัวกล่องแบบนี้
แต่ในไทยครับมีจัดจำหน่ายเพียงแค่ 2 สีเท่านั้น นั่นก็คือสีขาวและสีดำ ซึ่งก็อาจจะมองได้ว่าสีดำเนี่ยเหมาะสำหรับเกมเมอร์อะไรก็ว่าไป สีขาวเหมาะสำหรับคนทำพอดแคสต์อะไรก็ว่าไป แต่ถ้าเป็นแบบสไตล์วัยรุ่นแบบว่าอยากแต่งโต๊ะแบบเท่ๆ คุมโทนคุมธีม ก็อาจจะชอบสีชมพูมากกว่า อะไรก็ว่ากันไปนะครับ เอาเป็นว่ารายละเอียดด้านสีสันประมาณนี้เนาะ หน้ากล่องครับมีการระบุเอาไว้นะว่าจัดจำหน่ายโดยบริษัท COB Media นี่คือบริษัทที่ให้การจัดจำหน่ายอย่างเป็นทางการในไทย แล้วก็รับประกันสินค้าทุกชิ้น 1 ปีเป็นประกันศูนย์นะครับ รูปแบบการใช้งานนะครับพลิกมาดูอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยตัว DM30 จะรองรับการวางโต๊ะก็ได้ หรือจะติดเข้ากับตัวขาจับหนีบโต๊ะก็ได้ ซึ่งบอกได้เลยครับว่าดีไซน์เนี่ยเขาทำออกมาได้โอเคแหละ สะดุดตาน่ามองนะครับ ถามว่าตอนที่เราแกะออกมาจากกล่องต้องทำการประกอบโน่นนี่นั่นไหม ไม่ต้องเลยครับ ในกล่องเนี่ยจะมีการแยกส่วนออกมาอย่างชัดเจน นี่คือตัวไมค์มาพร้อมกับฐานวาง MAONO คิดต่างกันครับ โอ้โห อ่านเป็นชื่อญี่ปุ่นเลยนะ MAONO <laughs> MAONO เนี่ยคิดไม่เหมือนใครครับ เราสามารถหมุนเกลียวด้านล่างของตัวฐานขาตั้งได้แบบนี้ นี่หมุนให้สุดเลยปั๊บแล้วเขาจะหลุดออกมา คุณจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมีเกลียวใหญ่ และก็มีเกลียวเล็กด้านในอีกหนึ่งระดับ ที่สามารถรองรับการหมุนเข้ากับเกลียวตัวขาจับปรับระดับได้ โดยที่ไม่ต้องหาอะแดปเตอร์แปลงไม่ต้องไปหาซื้ออะไรเพิ่มเติมแล้วขอแค่มีไอตัวขาจับที่เราสามารถสั่งซื้อเพิ่มได้ทาง COB Media เนี่ยเขาก็มีขายใครมีอยู่แล้วก็เอาชุดเดิมมาใส่ก็จบกันไปนะครับเอาเป็นว่าวิธีนี้ถือว่าหลากหลายมากบางวันอยากใช้ตั้งโต๊ะเอาแล้วแต่ออกนอกสถานที่แบบตั้งโต๊ะก็เหมาะดีแต่ถ้าอยู่บ้านเซตกับคอมพิวเตอร์ของเราเอาไว้พร้อม live stream ก็หมุนเกลียวเข้าไปตรงส่วนนี้ก็จบนะครับอ่ะคราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องของฐานขาตั้งของเขานิดหนึ่งฐานวางโต๊ะเนี่ยด้านล่างครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้สังเกตดีๆซื้อมาวันแรก วางกับโต๊ะไป เอ้ยทำไมมันยังลื่นๆอยู่เลย เห็นไหมมันไม่หนึบกับโต๊ะ มันยังไหลไปไหลมาอยู่เลย ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่โอเค ปกติฐานเนี่ยจะต้องมีความหนึบๆอยู่ เกาะกับโต๊ะ เกาะกับพื้นอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราพลิกดูด้านล่างนิดหนึ่ง
รู้นะว่า
ผมไม่รู้นะว่าในคู่มือมีเขียนหรือเปล่า <laughs> แต่ไปตามอ่านรีวิวจากหลายเว็บมาไม่มีใครพูดถึงเลยครับ คือตรงนี้เนี่ยมันจะมีเป็นพลาสติกใสนะครับ แปะเอาไว้ ผมอยากจะลอกโชว์คุณผู้ดูแบบนี้ แป๊บ นี่เลย อันแรกหลุดออกมาแล้วนะครับ อันที่2แกะออกมาให้ดูหน่อย ปั๊บ นี่ หลุดออกมาแล้วนะครับ ถามว่าแกะออกมาทำไม เพราะว่าไอ้ด้านล่างตรงบริเวณส่วนนี้เนี่ยมันคือยางกันลื่น ถามว่ามันกันลื่นได้จริงไหมอันนี้แกะแล้วนะ วางกับโต๊ะ ดันไปดันมา เฮ้ย ผมไม่ได้แกล้งนะ นี่ออกแรงแล้วจริงๆ นะ เมื่อกี้เนี่ยผมก็ลูดไปลูดมาเนี่ยมันดูลูดง่ายเสียเกิน ตอนนี้เนี่ยพอมันมียางกันลื่นแล้วมันดันไม่ไปแล้วเนี่ย ต่อให้ผมทุบๆเคาะๆมันจะไปยากกว่าเดิม คราวนี้เราจะมาพูดต่อในเรื่องของการเชื่อมต่ออ่ะพลิกด้านล่างของตัวไมค์มาให้ดูนิดนึงครับ คุณจะเห็นว่าพอร์ตส่วนใหญ่จะอยู่ด้านล่างตัวไมค์หมดเลย ไม่ว่าจะเป็น USB Type C อันนี้ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กมือถือสมาร์ทโฟนอะไรแล้วแต่นะครับ ส่วนพอร์ตถัดมานะครับก็จะเป็นรู mini jack 3.5 มิลลิเมตรต่อหูฟัง ซึ่งการต่อหูฟังเนี่ยคุณจะใช้เข้ากับหูฟังอะไรก็ได้ แต่อย่าลืมครับ หูฟัง gaming เกมเมอร์ในสมัยยุคใหม่แล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ชอบเปลี่ยนไปเป็นพอร์ต USB Type A ซึ่งอันนี้ก็อาจจะน่าปวดหัวนิดนึง ใครที่มีหูฟังที่เป็น USB Type A ไปแล้วก็อาจจะใช้งานไม่ได้นะครับ ต้องไปหาหูฟังที่เป็นแบบรุ่น mini jack อยู่ที่เป็น 3.5 หัวเล็กๆนี่แหละ เอามาจิ้มตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยมี 1 ปุ่มที่เป็นปุ่มการเปิดปิดไฟ RGB ต้องบอกก่อนนะครับว่าไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนอยากเอาไปแต่งโต๊ะคอมตรงที่ว่าไฟ RGB ของเขาเนี่ยมีโหมดด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Color Cycle Rainbow เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ หรือจะเลือกเป็นสีที่เราชอบก็ได้ มีทั้งหมด 7 สี แดงน้ำเงินเขียวเหลืองม่วงอะไรเงี้ยมาครบนะครับ เลือกได้โดยการกดปุ่มเล็กๆตรงนี้แหละ เวลากดมันก็จะวนโหมดไปเรื่อยๆ คราวนี้เรามาดูปุ่มคำสั่งหลักๆที่ด้านหน้าของตัวไมค์อย่างที่บอกตัวนี้เนี่ยไมค์เป็นรูปแบบ cardioid นะครับ cardioid ก็คือรับเสียงด้านหน้าเพียงเดียว ด้านหน้าของตัวไมค์ก็คือฝั่งที่มีโลโก้ MAONO เนี่ยแหละ บริเวณตรงนี้จะมีแผ่นไดอะแฟมสำหรับการรับเสียง แสดงว่าตรงนี้จะเสียงดังที่สุด ถ้าเกิดว่าเราหันตัวไมค์ฝั่งนี้เข้าปากของพิธีกรมันก็จะเสียงไม่ค่อยดังนะครับ สังเกตแล้วก็ดูมันนิดนึงนะครับว่าหันถูกทิศหรือเปล่า ตรงนี้เนี่ยจะมีปุ่มมาให้คุณ 1 ปุ่มทำได้ 3 ฟังก์ชันอ่ะไม่เหมือนคนอื่นเขานะครับ บางยี่ห้อมีหลายปุ่มเลยโอ้โหจำกันน่าปวดหัว บางยี่ห้อใช้วิธีการทัชสัมผัสไปที่ด้านบนของตัวไมค์เพื่อเป็นการปิดเสียงอะไรก็ว่าไปครับ มันมีวิธีหลากหลายเยอะแยะเต็มไปหมด แต่ MAONO คิดต่างไม่เหมือนคนอื่นครับ แต่รูปแบบการกดของเขาเนี่ยเป็นการกดแบบป๊อกแป๊กครับ กดลงไปเนี่ยจะได้ยินเสียงแบบนี้ อ่ะคุณได้ยินไหมเสียงกึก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 แบบเนี้ยซึ่งมันก็จะวนเข้าไปในตัวไมค์ด้วย สมมติว่าคุณใช้ในการ live stream หรือทำพอดแคสต์เสียงที่คนทางบ้านได้ยินก็จะได้ยินไอ้กึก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 เข้าไปด้วย ซึ่งวิธีใหม่เนี่ยที่หลาย ๆ แบรนด์ปรับใช้และเป็นรูปแบบการ touch แบบแตะสัมผัสไปเบาๆเนี่ยอันนี้ผมเห็นด้วยว่าเป็นข้อดี แต่ MAONO ยังไม่ใช้วิธีนั้น โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่า 3 รูปแบบการสั่งการเนี่ยมันทำยังไงทำอะไรได้บ้าง ถ้าเกิดว่าเรากดเข้าไป 1 ครั้งสั้นๆปึ๊กจะเป็นการ mute ไมค์ปิดเสียงไมค์ทางบ้านจะไม่ได้ยินว่าเราพูดอะไรกันคำสั่งในการหมุนซ้ายหมุนขวาเนี่ยเราเลือกได้ ถ้าเราต่อไมค์ขึ้นมาครั้งแรก ไฟที่เป็นรูปไมโครโฟนตรงนี้จะเป็นสีเขียว ไฟสีเขียวเป็นการปรับความดังของไมโครโฟน เวลาเราพูดคุยกัน เสียงจะเข้าไปดังมากดังน้อย หมุนได้เลยทันทีถ้าหากตรงนี้เป็นไฟสีเขียว แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะปรับความดังของเสียงที่มันไปขึ้นในหูฟังของเราเนี่ย เราจะต้องกดค้างตรงนี้เอาไว้สัก 2-3 วิ เพื่อเป็นการสลับโหมดไปเป็นหูฟัง ไฟทางด้านหูฟังจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ติดค้างเอาไว้แล้วเราก็หมุนได้ ไม่ว่าจะเป็นสีเขียวหรือสีน้ำเงินเนี่ย ถ้าเกิดว่าหมุนสุด ไม่ว่าจะเป็นเบาสุดหรือดังสุดเนี่ย มันจะมีวิธีการบอกเราอย่างหนึ่งคือไฟจะกระพริบติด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 อะไรประมาณนี้ ถ้าเกิดสุดจะกระพริบ แต่ถ้าจะหมุนแค่ในระดับกลางหรือเริ่มต้น ไฟจะติดค้างอยู่อย่างนั้น นี่คือวิธีสั่งงานของเขาครับ แตะครั้งเดียวปิดเสียง แตะค้างเปลี่ยนโหมด แล้วก็หมุนได้เลย นี่ 3 คำสั่งแบบที่เขายกออกมาเป็น Key Feature นั่นเอง แม่ขอวนมาเรื่องของสายกันอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ เรื่องของความยาวเนี่ยเป็น 1 จุดขายเหมือนกัน ปกติแล้วเนี่ยไมโครโฟนรุ่นที่ผมได้รีวิวบ่อยๆนะครับ ส่วนใหญ่จะให้สายมาความยาว 3 เมตร แต่ว่า MAONO เนี่ยให้ความยาวมาประมาณเท่าไหร่อะถ้าดูจากสายตาก็ประมาณสัก2 เมตร ประมาณ 2 เมตรเห็นจะได้ นับได้ว่าไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยอาจจะมีความยาวของสายสั้นไปนิดนึง แต่ว่าก็เชื่อมต่อได้ในหลาย ๆ แพลตฟอร์มก็ถือว่าน่าสนใจ คราวนี้ครับจุดขายที่ผมมองว่าเป็นมูลค่าที่มากที่สุดสำหรับผู้ซื้อ คุณจ่ายราคาประมาณ 1,700 เนี่ย ส่วนนี้คือส่วนที่คุ้มที่สุด และผมเชื่อว่าแบรนด์คู่แข่งเนี่ยที่ผมพยายามนำไปเปรียบเทียบด้วยสิ่งที่ผมเคยเจอเนี่ย ผมว่าตรงเนี้ยเจ้าอื่นทำไม่ได้ นั่นก็คือเรื่องของซอฟต์แวร์ครับ โอ้โห ราคา 1,700 ชาวบ้านเขาไม่มีโปรแกรมมาให้นะ ตัวนี้มีโปรแกรมมาให้ โปรแกรมของเขาเนี่ยมีชื่อว่า MAONO Link ครับ เป็นโปรแกรมที่เราสามารถโหลดได้ในหน้าเว็บไซต์ของเขาเลย ผมขอทดลองทดสอบให้คุณได้ยินอย่างชัดเจนนิดนึงว่าเสียงนี้มาจากไมค์ตัวนี้แน่ๆ ด้วยการเคาะแบบนี้ครับ นี่คือหน้าตาโปรแกรม MAONO Link เมื่อเราเปิดมาเนี่ยตัวเครื่องตัวโปรแกรมรู้ได้ทันทีว่า เราต่อเข้ากับรุ่นอะไรอยู่ อย่างตอนนี้เป็น DM30 คลิกเข้าไป 1 ครั้ง เราจะเห็นว่าหน้าตาโปรแกรมของเขาเนี่ยจะมีในฝั่งของ Standard ก่อนแบบนี้เลยนะ ตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าโอ้โหความดังมันจะดังจนเกินไป แต่ในระดับนี้ผมว่าไม่ปลอดภัยนะ เพราะว่ามัน peak ตลอดเวลาเลยเป็นสีแดงตลอดเลย เพราะฉะนั้นเราลดความดังลงมานิดนึงฮัลโหลเช็คเช็คฮัลโหล one two 1 2โอ้โห นี่เสียงเราดังขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย ถ้าดูจากตัวซอฟต์แวร์เนี่ยไอตัว VU มันอยู่ประมาณสักเหลืองๆกำลังดีนะ ความดังสัก 35 ถ้าเกิดย้อนกลับมาที่ OBS ความดังนี่พอใช้ได้ อ้าว เท่ากับว่าช่วงแรกนี่เสียงแตกหรือเปล่า อ้าวผมก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าณขณะถ่ายทำเนี่ย ผมไม่ได้ใส่หูฟังฟังนะ ในความเป็นจริงคุณต้องใส่หูฟังไปพร้อมกับการปรับความดังนะ เอาเป็นว่าผมแนะนำประมาณนี้ขั้นตอนต้องเป็นไปอย่างนี้นะถึงจะถูก โอเค เราดูในเรื่องของ volume level ไป1 step แล้วว่าความดังประมาณนี้โอเค ถ้าเกิดว่าใครต่อหูฟังเอาไว้เนี่ยเราสามารถเปิดโหมดได้นะครับว่าจะมอนิเตอร์ตัวเสียงด้วยไหม จะเปิดก็ได้จะปิดก็ได้แล้วแต่ปรับความดังจากตัวซอฟต์แวร์นี้ก็ทำได้เช่นเดียวกัน คราวนี้เรามาดูในเรื่องของการ EQ แต่เขาจะไม่ได้เขียนว่า EQ ตรงๆ เขาจะเขียนคำว่าโทนเอาไว้ ตอนนี้เนี่ยเบื้องต้นมี 3 โหมดที่เห็นชัดๆ คือมี Deep Natural Bright 3 โหมดแบบนี้ แต่มันจะมีโหมดหนึ่งครับ ชื่อว่า Legacy อ่ะเดี๋ยวค่อยพาไปลองกันทีละโหมด เริ่มจากโหมด Deep ก่อน คราวนี้ผมจะพูดด้วยน้ำเสียงเดิมๆ อันนี้วัดจากเสียงคนพูดก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะพาทดลองไปในแต่ละเสียงที่เราพยายามคัดสรรมาให้ ไม่ว่าจะเป็นเสียงกีตาร์ เสียงร้องเพลงอะไรประมาณนี้เดี๋ยวไล่ step ไป เดี๋ยวเอาเสียงคนพูดก่อน โหมดแรกโหมด Deep ครับ โหมด Deep เนี่ยจะทำหน้าที่ในการตัดเสียงย่านต่ำออกไปนะครับ คล้ายๆกับ Low Cut นั่นแหละ ซึ่งก็จะมีการตัดเรื่องของความอื้ออึงในห้องที่เราถ่ายทำอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเสียงแอร์หรือเสียงพัดลมที่มันหึ่งๆอยู่ไกลๆอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราปรับมาที่ natural คือเสียงแบบธรรมชาติทั่วไปครับ เป็นเสียงมนุษย์ที่เราได้ยินอยู่ในทุกๆวัน ก็จะเร่งในเรื่องของเสียงกลางขึ้นมานิดนึงให้เสียงคนพูดเนี่ยชัดเจนหน่อย แต่ถ้าเป็นโหมด Bright เนี่ยจะเป็นการปรับมาเพื่อให้เสียงเราเนี่ยมันแหลมขึ้นมันแห้งๆหน่อยนะครับเพื่อให้ได้ยินเสียงคนพูดมันชัดเจนกว่าเดิมอีกนะครับเป็นการแบบว่าเลือกเพื่อกำหนดว่าเราอยากได้เสียงแบบไหน ซึ่งแน่นอนครับโหมดที่ดีที่สุดอะผมเชื่อว่าเป็นโหมด Bright เนี่ยแหละเป็นเสียงที่คมชัดที่สุดแล้ว แต่คำว่า Legacy เนี่ยเราติดใจไว้นิดนึงว่าคืออะไร เพราะว่าในคำอธิบายของตัวโปรแกรมเนี่ยเขาไม่ได้อธิบายโหมด Legacy เอาไว้ แต่ผมจะกดให้คุณฟังแบบนี้ครับ ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ 1 2 3 4เวลาเรากดโหมด Legacy เนี่ย มันจะติดออกมาเป็นเหลืองทองด้วย ซึ่งดูเท่ดี แต่ถามว่ามันคือโหมดอะไรครับ คุณสังเกต VU ด้านบน Volume Level ที่เราปรับไว้ ตอนแรกมันไม่ถึงขีดแดงขนาดนี้นะ แต่ตอนนี้เป็นไงฮะ เสียงดังมาก แทบจะแตกตลอดเวลา ผมเชื่อว่า Legacy เนี่ยคือโหมดที่ผมบอกได้ว่าอธิบายภาษาชาวบ้านคือ เหมือนกับเราได้ยินจากหูมนุษย์เลย หูมนุษย์ได้ยินยังไงในโปรแกรมอัดจะได้เป็นอย่างนั้นเลย คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องความดังเสียงรอบข้าง อะไรที่มันแทรกเข้ามา ความหึ่งของแอร์เข้าหมด และในเรื่องของการปรับระดับความดังเสียงที่เราตั้งไว้ 35 เนี่ย ตอนนี้เหมือนมันจะ reset ไป เราลองลดความดังไมค์ลงหน่อย เช็คเช็คฮัลโหล เห็นไหมตอนแรกเราปรับ 35 ไว้ ตอนนี้กลายเป็นเสียงเกือบแตกไปแล้ว นั่นหมายความว่าถ้าจะใช้โหมด Legacy จริงๆเนี่ย คุณต้องมั่นใจก่อนว่าในห้องนั้นถูกสร้างมาสำหรับการอัดเสียงแล้ว ยกตัวอย่างครับ ถ้าเกิดบ้านคุณมีห้องอัด ห้องอัดที่ดีควรจะมีแผ่นซับเสียง กันสะท้อนเสียง กันเสียงด้านนอกเข้า อะไรก็ว่าไป ควรใช้โหมด Legacy แต่ถ้าเป็นห้องธรรมดา แนะนำให้ปรับเป็น Bright Natural Deep อะไรก็ว่าไปนะครับ อ่ะ คราวนี้ข้ามมาดูโหมดไฟก่อน เพราะว่ามันอยู่ในโหมด Standard อยู่นะ โหมดไฟในที่นี้ on กับ off ได้ผ่านโปรแกรม คุณจะเห็นว่านี่เลย นี่ดูตรงนี้ดูตรงนี้ on ปุ๊บ ไฟติดขึ้น ตอนนี้เป็นโหมด rainbow นะ พอ off ไฟดับลง ไม่ต้องกดปุ่มที่ด้านล่างตัวไมค์แล้วนะครับ สั่งได้จากโปรแกรม และเรายังสามารถปรับความสว่างของแสง RGB ได้ด้วย อ่ะสมมติผมปรับไว้ต่ำๆหน่อย เห็นไหมไฟมันจะแบบอ่อนไปเยอะเลยนะ ถ้าเร่งมา 100%ก็จะเห็นชัดเจนแต่ไกลนะครับ หรือจะเลือกเป็นสีใดสีหนึ่งก็ได้ เป็นแดงครับ เป็นเขียวครับ เป็นน้ำเงินครับ เป็นม่วงครับ อ่ะ ลองไปปรับกันดู คราวนี้เราจะพาไปดูในแท็บ Advanced แท็บ Advanced จะมีหลายอย่างที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ไอเรื่องความดังไมค์เราข้ามไปแล้ว เพราะเหมือนเมื่อกี้ สิ่งที่ไม่เหมือนคือ EQ เออ ไอคำที่เราต้องการมาสักที EQ ในที่นี้เนี่ย จะเห็นว่าค่าเริ่มต้นคือ flat ไม่ปรับแต่งอะไรเลย เป็นเสียงย่านกลางๆ ไม่มีการตัดย่านนั้นย่านนี้ เป็นเสียงที่เราได้ยินปกติทั่วไป คราวนี้เรามาดูอันต่อมาคือ High Pass Filter จริงๆ อีกคำหนึ่งที่นิยมใช้หรือว่าเราได้ยินกันบ่อยคือ Low Cut นั่นเอง จะเห็นว่าเขาจะงุ้มในฝั่งเสียงทุ้มให้มันน้อยลง นั่นหมายความว่าเหมาะกับคนที่มีย่านเสียงต่ำๆ อ่ะ ผมคนหนึ่งครับที่เป็นคนย่านเสียงทุ้มค่อนข้างเยอะหน่อย ก็จะทำให้การใช้โหมดนี้นั้นเหมาะกับตัวตนคนแบบนั้นมากขึ้น อ่ะยกตัวอย่างครับ เสียงของกิตโทนเนี่ยเป็นเสียงค่อนข้างที่จะต่ำเบสค่อนข้างลึก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการเสียงให้มันแบบอื้ออึงขนาดนั้นก็มาใช้ High Pass Filter ก็ได้ เวลาเราพูดคำว่า Ford Ranger เนี่ยก็ไม่ต้องเสียงต่ำขนาดนั้นนะ เอาเป็นว่าลองปรับ EQ ดู อันต่อมาคือการเร่งเสียงกลางให้มันชัดขึ้น เหมาะสำหรับคนใช้บันทึกเสียงร้อง หรือว่าเสียงกีตาร์ แล้วมาดูกันที่ EQ อันสุดท้ายครับ High Pass Filter หรือว่า Low Cut เนี่ยแหละ ตัดย่านเสียงต่ำ บวกไปกับอีกโหมดหนึ่งก็คือเร่งเสียงกลางขึ้นมา อ่ะ เอาเป็นว่าโหมดสุดท้ายเนี่ย น่าจะเหมาะสำหรับการอัดเสียงทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดนตรีก็ตามหรือเสียงคนพูดก็ตาม ใช้โหมดอันสุดท้ายเนี่ยที่เป็นรูปคล้ายๆก้อนเมฆเนี่ย น่าจะ work น่าจะเหมาะสุดนะครับ กับคำสั่งพิเศษครับ มี 2 อันคือ limiter กับ compressor compressor นี่ไม่ใช่การติดตั้งแอร์ในบ้านของคุณนะครับ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อ่ะ เอาอันแรกก่อน limiter เนี่ย คุณฟังเสียงที่คุณกำลังได้ยินดีๆนะ ผมจะคลิกคำสั่ง limiter ก่อน 1 ครั้ง คุณจะสังเกตว่าเสียงที่คุณได้ยินก็ไม่ต่างจากเดิมหรอก มันไม่เห็นมันต่างตรงไหนเลย อ่ะเดี๋ยวผมจะลาก limiter เนี่ยให้มันติดลบครับ ฮัลโหล1 2 3 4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 คุณจะเริ่มได้ยินแล้วว่าความดังของไมโครโฟนที่คุณกำลังได้ยิน มันจะค่อยๆเบาลงไปเรื่อยๆ คำสั่ง limiter เนี่ยคือการที่ เราเนี่ยตั้งค่าให้ตัวไมค์เนี่ยรับเสียงแค่ลบ3เดซิเบลเท่านั้น อะไรที่เกินไปจากนี้เนี่ยมันจะไม่ไปจนถึงขีดแดงแล้ว พูดง่ายๆครับ เราจะไม่ทำให้เสียงแตกไปจนถึงบวก1บวก2บวก3เดซิเบล เราจะไม่ทำอย่างนั้น แต่เราจะให้มันติด limit แค่ลบ1ลบ2ตั้งได้ คราวนี้ครับ ถ้าจะให้เห็นภาพผมจำเป็นจะต้องพูดใกล้ๆไมค์มากกว่านี้ ฮัลโหล1 2 3ฮัลโหล1 2 3 อันนี้ติดลบ10เดซิเบล ลองลบ20เดซิเบล ฮัลโหล1 2 3ฮัลโหล1 2 3ลองลบ30เดซิเบล ฮัลโหล1 2 3ฮัลโหล1 2 3 สิ่งที่คุณได้ยินคุณยังได้ยินเสียงแตกอยู่เหมือนเดิม แต่มันเป็นการแตกที่ติดลบ อันนี้คือ limiter โอเค ผมอาจจะอธิบายไม่เหมือนกับช่างเสียง จริงๆ แล้วช่างเสียงเขาจะใช้ limiter กับคอมเพรสเซอร์เนี่ยทุกวันอยู่แล้ว เขาจะมีวิธีการอธิบายในฝั่งของเขา แต่ผมว่าถ้าเป็นคำศัพท์ชาวบ้าน ผมอธิบายแบบนี้น่าจะเข้าใจมากกว่า limiter ไม่เหมือนกับคอมเพรสเซอร์ครับ ผมมาคลิกที่คำว่าคอมเพรสเซอร์ให้คุณดู ตอนที่ผมยังไม่ตั้งค่าอะไรที่0เดซิเบลเนี่ย คุณสังเกตดีๆนะ ผมจะพูดใกล้ๆไมค์นะ สวัสดีครับ ฮัลโหล 1 2 3 4 แล้วค่อยติดลบไปเรื่อยๆ ฮัลโหล 1 2 3 4 ตอนนี้ติดลบ 20 เดซิเบลครับ ฮัลโหล 1 2 3 4 ฮัลโหล 1 2 3 4 ติดลบ 30 เดซิเบลครับ ฮัลโหล 1 2 3 4 ฮัลโหล 1 2 3 4 คำสั่งคอมเพรสเซอร์เนี่ยเป็นการบีบอัดความดังที่มันดังไปมากกว่านี้ มันจะถูกบีบ จริงๆแล้วเนี่ยคำสั่งคอมเพรสเซอร์เนี่ยมันควรจะทำงานได้ในกรณีที่ผมพูดเบาด้วยนะ คือสมมุติว่าผมเนี่ยเป็นคนพูดเบา แต่ผมตั้งไมค์ไว้เบาเหมือนกันคอมเพรสเซอร์ก็ควรจะเร่งเสียงผมขึ้นไปด้วยโดยอัตโนมัติ ซึ่งแน่นอนว่าอาจจะมีเสียง noise อะไรขึ้นมา แต่คอมเพรสเซอร์ในโปรแกรมในที่นี้เนี่ยทำงานเฉพาะเสียงที่มันดังจนเกินไป และจะถูกบีบอัด อยากจะเอาไปใช้พอดแคสต์ทั่วไป เอาไป live stream ทั่วไปเล่นเกมทั่วไป ใช้แถบ standard ก็พอ แค่ปรับความดังปรับโทนที่เราชอบ แค่นั้นพอ
หัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีใช่เธอหรือนี่ที่คอยตลอดมา ควบคุมไม่อยู่ รู้เลยว่าตัวสั่นแค่เจอไม่นานถูกใจฉันเหลือเกิน เจอกันแล้ว อย่าผ่านเลยได้ไหม ถ้าเสียเธอไปก็คงชอกช้ำยังไง ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ให้เธอนี้ไม่แคบไม่ขาดกัน ให้เธอรู้ตัวว่ามีคนอย่างฉั น รอคอยเธอตรงนี้ฉันนี่ไง
ผมจะถอดไอตัวแจ็คอันนี้ครับที่เป็น USB Type A เนี่ยแล้วก็ดึงพอร์ตออกปาบเขาให้กลายเป็น USB Type C แบบนี้แบบที่เราคุ้นตาครับและเสียบเข้ากับโทรศัพท์สักเครื่องหนึ่งเสียบไปเลยง่ายๆแบบนี้เลยครับมันจะมีรูปหูฟังกับไมโครโฟนขึ้นมานั่นหมายความว่าตัวมือถือรับรู้ได้ว่าเราเสียบ device อะไรเข้าไปถูกต้องไหมคราวนี้เราก็ให้ใช้แอปบันทึกเสียงได้เลยครับจะแอปไหนก็ได้แอปแอร์ก็ได้กด record หนึ่งทีฮัลโหลครับ1 2 3 4ถามว่ามันดังจากไมค์จริงๆไหมเคาะให้ฟังแบบนี้ครับ ชัดเจนนะว่าเนี่ยเสียงมาจากไมโครโฟนตัวนี้แน่ๆหรือหากไม่เชื่อจะกด mute เสียงหนึ่งทีก็ได้ ตอนนี้ mute เสียงไปแล้วเรียบร้อยครับเห็นไหมตอนนี้ waveform ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกดเปิดไมค์เข้ามาฮัลโหล1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่ผมทำให้ดูนะครับว่ามันต่อมือถือได้ไปอ่านรีวิวมาเยอะแยะมากมายหลายเว็บมากไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้เลยซึ่งมันเป็นเรื่องสำคัญนะเป็น1 key feature ที่อยากเล่าให้ฟังโอเคกดหยุดบันทึกแป๊บหนึ่ง
เราจะพามาดู
เราจะพามาดู
จุดขายอีกอันหนึ่งครับ
จุดขายอันหนึ่งครับในมือถือก็มีแอป Precreation ชัดเจนไหมฮะนี่คือรูปไมค์รูปเดียวกับที่อยู่ในคอมพิวเตอร์เมื่อกี้เลยรุ่น DM30 ตรงกันเป๊ะคราวนี้ถามว่าทำอะไรได้บ้างเราเข้าไปที่การตั้งค่าโอ้โหไม่ธรรมดาไม่เคยเห็นไม่เคยพบเคยเจอมาก่อนว่าไมโครโฟนแบบนี้หน้าตาแบบนี้ราคาแค่นี้ต่อมือถือได้ก็ถือว่าว้าวแล้วมือถือดันมีแอปอีกโอ้ไม่ธรรมดาครับในแอปการตั้งค่าเหมือนในคอมเป๊ะไม่ว่าจะเป็นความดังโทนที่เลือกใช้จะเข้าโหมด Advanced ก็มีนะครับปรับได้เหมือนกันเลยและที่สำคัญ sync ค่ากันด้วยมันลิงก์คำสั่งเมื่อกี้เป๊ะเลยเมื่อกี้ในคอมเราปรับเป็น Bright Advanced เป็นอันสุดท้าย High Pass Filter กับเร่งเสียงกลางเห็นไหมครับแสดงว่าไมโครโฟนนั้นจำค่าเอาไว้ในตัวมันเองมันมี memory และพอเราเปลี่ยนอุปกรณ์มันก็จะใช้ preset เดิมที่เราเคยตั้งเอาไว้มันไม่จบเป็นแค่นั้นครับปรับ RGB ได้ด้วยอยากจะให้เป็นสีอะไรปรับได้จากตรงนี้หรือจะกลับไปเป็นโหมด Color Cycle ทำได้ครับนี่คือคำสั่งที่เหมือนในคอม 100% ไม่มีอะไรที่ถูกตัดทิ้งอะไรไปเลยผมคาดหวังคนดูครับ คุณเนี่ยต้องอยากได้ผมคาดหวังแค่นี้เพราะว่ามันไม่มีไมโครโฟนรุ่นไหนเลยครับที่ทำได้ในระดับนี้มาก่อนเท่าที่ผมเคยรีวิวนะไมโครโฟนตั้งโต๊ะเอาแบบรุ่นดีๆเลย 3,000 4,000 มันเก่งเรื่องอะไรเก่งเรื่องของการปรับทิศทางของไมค์เอาปรับด้านข้างได้ปรับด้านหลังได้ปรับรอบทิศทางได้อ่ะโอเคมันก็ถือว่าเป็นรูปแบบการใช้งานที่น่าสนใจแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ใช้งานรูปแบบนั้นก็พูดหน้าไมค์อย่างเดียวแสดงว่าสิ่งที่คุณต้องการคือโปรแกรมแบบนี้ต่อมือถือได้ แล้วก็ใช้งานได้แบบที่ผมเอามา present ให้คุณดู กับราคาเท่าไหร่ 1,780 บาท คุณสามารถซื้อได้เลยในหลาย ๆ แพลตฟอร์มนะครับ ในฝั่งของแอปนั้นแอปนี้เขามีอยู่แล้วแหละ ก็มีการจัดจำหน่ายจากบริษัท COB Media จริง ๆ แล้วเขาก็มีร้านค้า partner อย่างเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวในเรื่องของการสั่งซื้อผมแนบลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอแล้วกัน ใครอยากได้ก็ไปกดตามกันได้เลยนะครับ ในไทยเนี่ยมีข้อจำกัดแค่เรื่องสี อาจจะไม่ได้มีครบทุกสีครับ มีแค่ขาวกับดำ แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่นะฮะมีสีชมพูเข้ามา มีสีม่วงเข้ามา เดี๋ยวเรามาประชาสัมพันธ์ให้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง แน่นอนครับว่าไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วเข้าไทยมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะ เดี๋ยวมาว่ากันนะครับ ถ้าเกิดว่ามีอะไรใหม่กว่านี้เดี๋ยวเขียนไว้ให้อ่านใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้แล้วกัน ใครมีความเห็นส่วนใด อยากได้อะไรที่ใหม่สำหรับวงการไมโครโฟนของบ้านเรา พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาว่าเลยครับ พวกคุณมีความเห็นอย่างไร แบรนด์เขาเห็นเขาจะได้เอาไปพัฒนาต่อ อีกหน่อยเวลาเรารีวิวเนี่ยเราจะได้ทำหน้าเหวอมากกว่านี้ว่าแบบแม่งทำได้ยังไงเนี่ย เอาเป็นว่าทิ้งท้ายไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าเมื่อมี gadget แบบนี้ที่น่าสนใจ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ